สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพบกับผมช่างณเดชน์นะครับจากช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ วันนี้เนี่ยผมมาทำคลิปตามคำเรียกร้องตามกระแสคอมเมนต์เลยนะครับ ตอนนี้ที่ผมอยู่เนี่ยเป็นขนำน้อยที่บ้านสวนเนาะก็วันนี้จะมาทำ วิธีสอน ทำกระบอกดักปลาซิวนะครับเป็นกระบอกอัจฉริยะเนาะที่ผมใช้ดักปลาซิวแบบนี้นะครับ นี่ อย่างนี้นะ แล้วก็ตัวสำเร็จสมบูรณ์เป็นแบบนี้ครับ หลายๆคนเนี่ยถามกันมาเยอะมากๆครับว่า ทำยังไง สอนวิธีทำหน่อยเนาะวันนี้ผมจะมา อย่าเรียกว่าสอนเลยนะครับเรียกว่ามาแบ่งปันภูมิปัญญาแล้วกันนะครับ นี่นะครับกระบอกที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะ เป็นแบบนี้เลยนะครับ แต่ก่อนจะ ไปทำกันก็อยากให้ดูนี่นิดนึงครับมาดู อันนี้ใครรู้จักบ้างครับมาใกล้ๆ เขาเรียกว่าเถากระดอมนะครับเป็น ผักพื้นบ้านทางน่าจะเป็นทางภาคตะวันออกเนาะทางตราดเนี่ยมีเยอะนะครับ ก็มันขึ้นมาแล้วมันก็มา พันบ้านอยู่นะก็เลยไม่เอาออกครับเพราะว่ามันหายากแล้วเดี๋ยวนี้ ก็ให้มันขึ้นไปเลยแล้วเดี๋ยวมีโอกาสจะได้เก็บกินกันนะครับนี่ ลูกมัน กระดอมนะเขาเรียกกระดอมไม่แน่ใจว่าทางใต้มีหรือเปล่าและทางอีสานทางเหนือจะมีหรือเปล่านะครับกับพืชชนิดนี้เนาะเป็นพืชพื้นบ้านครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ ก็มาถึงวิธีเลือกต้นไผ่กันก่อนนะ ไผ่ก็ใช้ได้ทุกไผ่นะครับแต่ว่า ถ้าให้แนะนำจริงๆเนี่ยถ้าบ้านใครมีไผ่เหลืองเนี่ยลำประมาณขนาดเนี้ยกำลังดีครับ แล้วก็ให้เลือก ไอ้ตรง ระหว่างกลางลำนะโคนจะหนาไปปลาย จะบางไปนะครับกลางลำเนี่ยจะกำลังดีนะไม่หนาไม่บาง พอได้ไผ่มาแล้วเนี่ยก็จะเริ่มตัดนะครับ การตัดนะครับเรา จะเว้นข้อตรงนี้ไว้ทำปากทางเข้าของปลาซิวเนี่ยไว้สักประมาณ10เซนนะ เราก็กะประมาณเอาครับประมาณสัก10เซน ก็จะประมาณนี้ผมจะกะด้วยตาเปล่าก็พอนะถ้าใครอยากได้เป๊ะๆก็ใช้ไม้บรรทัดเอานะครับ10เซนแล้วเราก็ตัดเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับนี่ เราก็จะได้ส่วนที่เป็นจะทำปากทางเข้าปลาซิวแล้วนะ ส่วนข้อต่อไปเนี่ยเราก็จะเว้นระยะเผื่อจะทำกระบอกถัดไปเลยนะเพราะว่าแบบนี้จะได้ไม่เปลืองนะครับ ตรงนี้ก็ได้1ข้อแล้วก็มาเว้นตรงนี้อีก10เซนนะ เนี่ยครับก็จะได้แล้วครับ1อัน ต่อไปก็ วัดเหมือนเดิมฮะ วัดมาอีก10เซน แล้วก็ตัดครับ ได้แล้ว อย่างนี้ก็จะได้2อันแล้วครับ แล้วเดี๋ยวไปเริ่มทำขั้นตอนต่อไปกันจะเริ่มทำปากทางเข้านะครับ เราจะเว้นระยะระหว่างปลายกระบอกตรงนี้เข้ามา1เซนนะ เพื่อที่จะทำรอยบากในการมัดถุงนะครับ แล้วเราก็ จะ ทำรอยบากรอบๆเลยนะให้ครบรอบเลยครับ นี่ครับทำรอยบากครบรอบแล้วนะ ต่อไปพอบากครบรอบแล้วนะเราจะทำช่องต่อไปก็จะเป็น งาปากทางเข้านะครับเราจะเว้นจากตัว รอยบากเนี่ยลงมา2เซนติเมตรนะครับ จากเราเว้นตัวนี้1เซนเนาะแล้วมาเว้นช่องนี้2เซนนะ2เซนเราก็บากครับ ตัวนี้เราจะหั่นเข้าไปให้ได้ครึ่งหนึ่งของกระบอกไม้ไผ่เลยนะครับ เนี่ยครับ รอยบากนี้เนี่ยครึ่งหนึ่งของกระบอกเลยนะ ลองทำอีกอันนะครับ เว้นรอยบาก1เซนนะจากปลายกระบอกครับ บากให้ครบรอบเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปก็เว้น2เซน2เซนแล้วก็หั่นเลยครับ หั่นเข้าไปครึ่งกระบอก เรียบร้อยครับ แล้วเดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปกันครับ ต่อไปก็มาทำ งาปากทางเข้ากันนะครับ อาจจะต้องใช้มีดที่คมๆหน่อยนะ ในการฟันนะครับ ขั้นตอนนี้จะยากหน่อยนะกับการเก๊กมือนะครับ เพราะว่าถ้าแรงไปไปโดนตรงนี้หักก็คือ ใช้ไม่ได้นะครับเริ่มใหม่หมดนะ ในการทำเนี่ยให้ทำตรงนี้เป็นที่แรกเลยนะครับถ้าเกิดเราทำพัง เราทำตรงนี้แล้วมันพังเราก็จะได้เริ่มอันใหม่เลยแต่ว่าถ้าเราไปทำตรงนี้ก่อนหัวนี่ก่อนแล้วมาทำสุดท้ายพังสุดท้ายเราก็เสียเวลานะพังไปเลย แต่ว่าถ้าเราทำอันนี้เสร็จปุ๊บทุกอย่างก็ง่ายเลยครับ ฟันเข้าไปครับให้ไปถึงรอยบากเลย เนี่ยครับ ฟันให้เข้าไปที่รอยที่เราใช้เลื่อยบากเข้ามาเลยฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ต้อง เบามือนิดๆนะครับ นี่ครับงาครับ เขาเรียกว่างามันทางเข้าของปลาซิวปลาซิวจะเข้าทางนี้แล้วก็ทะลุขึ้นมา ปากกระบอกตรงนี้เพื่อที่จะเข้าถุงนะครับ อย่างนี้เรียบร้อยละ ทีนี้เนี่ยไอ้ตรงปากกระบอกตรงนี้มันยังคมอยู่ครับเวลาเราอัดเหยื่องัดเหยื่อเนี่ยเดี๋ยวมันจะบาดนิ้วได้ เราก็ใช้มีดเล็กเนี่ย แต่งมันหน่อยครับ แต่งขอบมันหน่อย ไม่ให้มันคมนะ แต่งให้มันสวยงามด้วยครับแล้วก็มันลดความคมลงไป เวลาเราอัดเหยื่อใส่เหยื่อเนี่ยมันก็จะไม่บาดนิ้ว สวยงามแล้วครับปากทางเข้านะ พอจากนั้นเรามาทำรอยบากเพื่อที่จะรัดถุงนะครับเนี่ยรอยบากที่เราใช้เลื่อยบากมารอบๆแล้วนะ เราต้องใช้มีดแต่งมันหน่อยครับ เนี่ยครับ ใช้มีดบากไปรอบๆย้ำนะครับว่ามีดเนี่ยควรจะต้องคมหน่อยนะครับ ดูครับ ทำรอยบากเสร็จแล้วนะรอบๆเลยครับ ที่ต้องทำแบบนี้เดี๋ยวพอเราครอบถุงมาเนี่ยเราใช้ยางรัด ถ้าไม่มีรอยบากเนี่ยเวลาถุงมันล้างกับน้ำเนี่ยมันจะหลุดได้นะครับ พอรัดยางเข้าไปในรอยบากเนี่ยทำให้ถุงเนี่ยมันเป่าเป็นลูกโป่งแล้วก็สามารถดึงให้แข็งขึ้นลูกโป่งมันก็จะ ตึงแล้วก็พองมากขึ้นครับ พอเสร็จตรงนี้แล้วเนี่ยจุดที่3ก็ทำ เป็น ปลายแหลมๆแบบนี้นะครับ สำหรับที่เราจะปักลงไปในน้ำนี่ฮะ ก็ง่ายๆครับใช้มีดฟันเลย เสร็จแล้วครับเรียบร้อยสวยงาม1อัน ตรงนี้ควรจะเหลาให้แหลมหน่อยนะครับเพราะว่าเวลา ทิ่มลงไปใน พื้นดินแล้วเนี่ยมันจะได้ปักเข้าไปง่ายนะแล้วก็ความยาวเนี่ยก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ชอบยาวชอบสั้นก็ห่วงข้อไว้ได้ตามใจชอบเลยแล้วแต่พื้นที่ในการจะไปดักนะแต่ที่ผมใช้เนี่ยก็สักประมาณ น่าจะ 20-25 เซนได้ครับ ผมจะไว้ไม่ยาวมาก ประมาณนี้จะกำลังดีครับ ต่อไปถุงที่เราจะเลือกใช้นะครับขนาดเนี่ย จะกำลังดีก็14 คูณ 22นะแบบนี้ครับ ถุงมันก็จะขุ่นๆแบบนี้ ที่ผมเลือกใช้ถุงขุ่นเนี่ยเพราะว่ามันบางแล้วก็ พกพาง่ายแล้วก็มันก็ทำง่ายในการเป่าลูกโป่งนะถ้าใช้ถุงใสเนี่ยปกติถุงใสเนี่ยมันจะหนานะครับ มันจะดูเทอะทะหน่อยแล้วแต่ชอบแล้วกันเนาะแต่ว่าให้แนะนำก็เป็นถุงขุ่นแบบบางๆแบบนี้ครับ ดีสุดแล้วแล้วก็ไซส์14 คูณ 22เนี่ยผมว่าไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดีครับ เมื่อเราได้กระบอกที่สำเร็จแล้วนะครับแบบนี้เราก็จะมาประกอบกับถุงนะ ถุงล่ะเมื่อเราเปิดออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะเราใช้ปลายกระบอกเนี่ยครับ เสียบเข้าไปในถุงเลย แล้วก็เลือกไปที่มุมด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ครับ เสียบเข้าไปที่มุมลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ฮะ เนี่ยครับ พอจากนั้นเราก็จะกำตรงนี้ไว้ให้แน่นได้แบบนี้แล้วนะ แล้วก็จะใช้ยางรัดครับ รัดเข้าไปตรงรอยบากที่เราทำเนี่ยครับ อย่างน้อยๆเนี่ยรัดสัก3รอบนะ2รอบเนี่ยจะดูอ่อนไปนะครับเดี๋ยวจะหลุดง่าย3รอบเลยครับ พอรัดแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปใช้มีดปลายแหลมนะครับเหมือนเดิม เราจะแทงถุงให้เป็นริ้วนะครับ4ริ้ว เพื่อให้ปลาเข้าได้นะถ้าเรารัดแล้วเราไม่แทงถุงเปิดทางนี้นะปลาเข้าไม่ได้นะครับ แทงเป็นกากบาทครับให้เป็นริ้วงาแบบนี้ นี่ ปลาจะเข้าทางนี้นะครับ ให้เป็น4ริ้วนะ พอหลังจากนั้นปุ๊บปิ้นถุงออกครับ ปิ้นถุงออกมาเนี่ยอย่างนี้ก็จะได้แล้วครับ นี่ครับ สำเร็จและ1กระบอก1ชุดครับ ไม่ยากและก็ไม่ง่ายนะครับเนี่ยทำได้เลย ต่อไปก็จะมาอธิบายวิธีการทำงานของกระบอกนะครับก่อนที่เราจะพาไปดักจริงเนาะ นี่นะ สมมุติว่า เราจะไปดักนะครับสมมุติว่าตรงนี้เป็นตลิ่งที่เราจะไปปักนะ ตรงพื้นเนี่ยถือว่าเป็นพื้นดินที่อยู่ใต้น้ำแล้วกันครับ ปึ๊บ แล้วเราจะปักเข้าไปเราปักเข้าไปพื้นดินเนี่ย ปักเข้าไปให้แข็งให้มั่นนะครับโดยที่ปลายกระบอกเนี่ยจะต้องอยู่ใต้น้ำ โดยที่ต้องอยู่ลึกลงไปเหนือจากผิวน้ำเนี่ย สักประมาณ20เซนติเมตรนะ ดูนะครับอันนี้ที่มือบนเนี่ยเป็นผิวน้ำนะครับ ตรงล่างคือกระบอกที่เราปักเข้าไปในน้ำ ตรงนี้ก็เป็นดินที่เราปักเข้าไปให้แข็งให้ตั้งให้มั่นนะครับ พอหลังจากนั้นปุ๊บ เราก็จะเอาปลายถุงนะครับวักน้ำใส่เข้าไปอย่างในคลิปที่ผมทำนะครับ ใส่เข้าไปสักประมาณ15ถึง10ถึง 15% จากนั้นเราก็จะเป่าให้เป็นลูกโป่งครับ เป็นลูกโป่งแล้วเราก็เอายางรัดตรงนี้มัน ให้มันแน่นเป็นลูกโป่งลอยน้ำไว้แบบนี้ครับ ไอตัว ปลายกระบอกก็จะตึงอยู่กับพื้นดินใต้น้ำกระบอกก็ จะตั้งตรงแล้วก็ถุงก็จะเป็นลูกโป่งลอยน้ำอยู่อย่างนี้ครับพอหลังจากนั้นเนี่ย ข้ามขั้นตอนใส่เหยื่อไปครับก่อนจะปักเนี่ยเราเอาเหยื่อนะเหยื่อเนี่ยทางบ้านผมใช้เป็น ข้าวสวยข้าวสุกนะครับ คลุกกับกะปิคลุกให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยครับขยำให้เป็นแน่นเนื้อเดียวกันขยำมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเหนียวยิ่งดีครับ ถ้า เหยื่อเนี่ยเพื่อนๆเอาข้าวสวยคลุกกะปิไปลองใช้แล้วเนี่ย มันไม่ดีตามพื้นบ้านของพี่ๆเพื่อนๆน้องๆเนี่ย ไม่ดีก็อาจจะลองเปลี่ยนเป็นลำคั่วอาหารปลาดุกคลุกกันก็ได้ครับแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ใช้เนาะแต่ว่าที่บ้านผมเองเนี่ยใช้กะปิคลุกข้าวสวยเนี่ย ถือว่า มันกินดีมากครับก็ จะอัดมาป้ายกระบอกในนี้ให้ทั่วเลยครับ อัดข้าวสวยคลุกกะปิเนี่ยอัดเข้าไปนี่เลยเนี่ยเราหวงที่เราหวงข้อไว้ข้อนึงเพราะว่ามันจะเป็นก้น เหมือนจะเป็นก้นถ้วยพอดีให้เราอัดเหยื่อเข้าไปได้ครับ อัดให้ทั่วป้ายให้ดีครับปากกระบอกตรงนี้เนี่ย ให้มันกลิ่นมันออกขยี้ขยี้ให้มันติด ตัวกระบอกเนี่ยให้แน่นมันจะได้หมดช้าๆครับ หลังจากนั้นเราก็ปักอย่างที่บอกเลยนะแล้วพอ ปลาซิวมันได้กลิ่นเนี่ยมันก็จะ มาตอมกันเป็นฝูงๆนะอยู่แถวๆปากกระบอกเนี่ยครับ มาตอมกันพอมันอัดเข้าไปกินกันแน่นๆเนี่ยอัดเข้าไปเยอะๆเนี่ย บางตัวเนี่ยมันก็โดนดันขึ้นไปจนมันกระโดดพุ่งเข้ามา ในกระบอกตัวนี้มันก็จะเข้ามาอยู่ในถุงนะครับ หลายตัว10ตัว20ตัวมันอัดเข้าไปออกันกินเนี่ยอัดปุ๊บมันก็โดดพุ่งขึ้นมาอัดปุ๊บมันก็กระโดดพุ่งขึ้นมาในถุงเนี่ยมันก็จะมาสะสมรวมอยู่กันในถุงที่เรามีน้ำเป่าลมไว้ตรงนี้เนาะ แล้วจากนั้นมันก็จะออกไม่ได้นะครับ พอสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยเราก็มาเก็บกู้ ปลาที่อยู่ในถุงแล้วก็เทออกมาได้ครับส่วนตัวที่ไม่เข้าเนี่ยมันก็ยังออกินอยู่แถวๆตรงปากกระบอกอะครับ เป็นยังไงบ้างครับก็ น่าจะพอเข้าใจกันเนาะใครติดขั้นตอนไหนก็ย้อนหลังกลับไปดูได้นะครับแล้วเดี๋ยว ไปดูกันอีกทีตอนหน้างานจริงๆที่เราไปดักให้ดูเลยนะครับไปครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ อ่างเก็บน้ำแถวบ้านแล้วนะครับในบรรยากาศด้านหลังเนาะก็ จะมาดักให้ดูนะครับกับกระบอกที่เราเพิ่งทำมา ใหม่ๆนะนี่ครับเดี๋ยวดักให้ดูสัก ลูกสองลูกก็พอเนาะ มาดูเหยื่อกันก่อนครับ สำหรับเหยื่อที่ผมใช้ประจำก็นี่เลยนะ เป็นข้าวสุกนะครับข้าวที่เราหุงกินนะฮะกับ กะปิ อัตราส่วนเนี่ยวันนี้ผมจะมาดักให้ดูสักลูกสองลูกเนี่ยผมก็เอามาเท่านี้พอเนาะ กะปิเนี่ยถ้าใช้เยอะเกินเนี่ย ถามว่าดีไหมมันก็ดีครับแต่มันเปลือง ก็อัตราส่วนก็แล้วแต่ จะถนัดกันนะ มากน้อยก็ได้ครับไม่เป็นไรแล้วก็ คลุกขยำให้เข้ากันครับ ผมกลัวเลอะมือผมก็จะ ขยำในตาดเรียกว่าขยำนะ ที่อื่นเรียกว่าอะไรไม่แน่ใจนะครับ การ คลุกข้าวแบบนี้เขาเรียกขยำข้าว คลุกขยำให้เข้ากันเลยครับ ให้เป็นเนื้อเดียวกันไปเลยยิ่งดี คลุกจนเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลยครับนี่ เห็นไหม แบบนี้นะ แล้วก็มาเริ่มดักกันครับ วิธีสังเกตหมายก็ เราพยายามไปดูที่ตลิ่งนะครับที่มันไม่ลึกมาก พอที่จะปักกระบอกได้เนาะเราสังเกตว่า มีปลาซิววิ่งบ้างไหมถ้าตัวชุกชุมเนี่ยก็ดักได้เลยนะครับ หรือวิธีเช็คอีกอย่างหนึ่งเราก็ ลองโยนข้าวไปสักนิดหนึ่งเนาะว่ามันมีฝูงปลามากินบ้างไหมนะครับ นี่ นะครับเห็นไหมมันเริ่มเข้ามาแล้วครับนะฝูงปลาเริ่มเข้ามาแล้ว มาที่ข้าวเริ่มกินแล้วครับนะถ้ามันมีฝูงปลาเข้ามาพอสมควรเนี่ยพอที่สามารถจะคิดว่าดักแล้วจะได้เนี่ยก็ เริ่มดักได้เลยครับเห็นไหมเยอะเลย นะเริ่มมาเป็นฝูงแล้วครับเดี๋ยวผมจะดักตรงนี้นะให้ดูครับ มาดูวิธีการใส่เหยื่อก่อนนะครับ นี่นะเหยื่อที่เราปั้นก้อนแบบนี้ก็ยัดเข้าไปใน ตัวกระบอกเลยนะครับ ช้าๆชัดๆละเอียดละเอียดนะ บี้ครับ บี้ให้มันติดกับตัวเยื่อกระบอกด้านในให้ ติดเนียนๆแน่นๆเลยนะเพราะว่า ถ้าปลาซิวกินเนี่ย ถ้ามันเหนียวติดกระบอกมันก็จะหมดช้านะครับ เราก็ไม่ต้องใช้เหยื่อเยอะเนาะเนี่ยครับผมจะบี้เข้าไปข้างใน ลูบให้หมดเลยครับให้มีกลิ่นติดทั่วทั้งปากกระบอกเลย ทั้งด้านในกระบอกในหลุมเนี่ยแล้วก็ด้านบนแบบนี้ครับ ติดแบบ ให้ล้างก็ล้างออกยากๆให้เหนียวติดพื้นกระบอกไปเลยครับแล้วก็ ที่จะไม่ลืมก็จะมาป้ายตรงปากทางเข้าแบบนี้ครับ ป้ายเลย นี่ แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หาตำแหน่งให้ดีครับ แล้วก็ทิ่มกระบอกลงไปเลยหันหน้าหันปากทางเข้ากระบอกเนี่ยออกไปทางด้านนอกก็ได้นะครับ ปักลงไปฮะ กดลงไปให้แข็งเลยครับไม่ให้มันหลุด นี่ ก็จะได้ลักษณะนี้ ให้กดลงไปเนี่ย ต่ำกว่าผิวน้ำเนี่ยปลายกระบอกถึงผิวน้ำเนี่ยสักประมาณ20 เซนจะกำลังสวยนะครับ แล้วก็ปักให้แน่นแบบนี้อยู่แบบนี้ครับ จากนั้นเราก็ปัดน้ำนิดนึง ไม่ต้องกลัวว่าปลาซิวจะตกใจนะครับมันไม่ตกใจเนาะเดี๋ยวมันจะมานะปัดน้ำให้ใสสะอาดครับ แล้วเราก็จะวักน้ำ เข้าไปสัก 10% พอหลังจากได้แบบนี้เราก็จะเป่าลมครับ เป่าลมรวบ ให้เป็นลูกโป่งแบบนี้ครับ แล้วก็ใช้ยางรัดไว้ ขั้นตอนนี้ต้องเบามือหน่อยนะถ้าเราดึงแรงล้างแรงเนี่ยปลายกระบอกที่เราปักลงดินเนี่ยมันก็จะหลุดได้นะครับถ้ามันไม่แน่นไม่แข็งมากเนาะ ให้เบามือนิดนึงครับนี่ แบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้แล้วครับ1กระบอก ลักษณะปากกระบอกอยู่ด้านล่างนะปากกระบอกก็อยู่เกือบติดพื้นนะครับ เห็นไหม แล้วฝูงปลาซิวเริ่มมาแล้วครับ เดี๋ยวเราทิ้งไว้นิ่งๆสักพักหนึ่งมันจะเข้าเองตอนนี้เรายังอยู่ในน้ำอยู่มันก็ ยังกวนมันอยู่ครับ ปกติเนี่ย ต้องทิ้งไว้เนี่ยสักประมาณครึ่งชั่วโมง ถึง45นาทีจะกำลังดีนะครับแต่ว่า ผมเพียงมาดักให้ดูก็พอเนาะอันนี้ได้ราวๆสัก15นาทีนะครับเดี๋ยวเราไปเก็บกู้ดูด้วยกัน วิธีเก็บกู้นะครับเอื้อมมือไปปิดปากกระบอกไว้ก่อน นี่ครับ แล้วก็ชักออกมา แล้วก็กำ เอามือกำตรงขอบถุงกับกระบอกให้แน่นครับกันมันหลุดเนาะ แล้วก็จับปลายถุงยกดูครับ นี่15 นาทีก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับนี่ ยังเป็นๆอยู่เลยครับเพราะว่า มันยังเร็วไปนะ ถ้าปกติที่ผมเก็บกู้เนี่ยประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงถึง45 นาทีมันก็จะมีตายบ้างแล้วแต่อันนี้ยังเป็นๆอยู่ทั้งนั้นเลยครับ กระโดด นี่ครับ เดี๋ยวผมเก็บ กู้ให้ดูอีกสักหนึ่งกระบอกนะครับ วันนี้นี่ที่เอาขึ้นมาเนี่ยทั้งหมด4กระบอกเนาะ ก็ ลูกนี้ลูกสุดท้ายครับ ปิดปากกระบอกครับเหมือนเดิม ล้างทำความสะอาดให้ดี เสร็จปุ๊บ กำ ตรงขอบกระบอกกับถุงพลาสติกให้แน่นฮะแล้วก็ยก นี่ครับ โอ้ ก็อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ฮะ นี่ครับ โอ้ยกระโดด เป็นๆเลยนะตัวสวยๆเลยครับ กระบอก4ลูกที่มาดักเป็นตัวอย่างให้ดูเนาะได้ทั้งหมดวันนี้นะ ก็ถือว่า ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าเราทิ้งไว้แค่15นาทีเนาะ ความจริงถ้าดักเยอะเนี่ยก็จะได้มากครับแต่ว่า ผมเพิ่งกินไปเมื่อเร็วๆนี้เองอ่ะก็ยังไม่อยากกิน เท่าไหร่ก็มาดักให้ดูพอเนาะเดี๋ยวอันนี้เอาไปให้แม่นะครับ ให้แม่ต้มขิงเนี่ยกินคนเดียวก็เป็นมื้อแล้วครับนี่ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับวิธี การทำกระบอกดักปลาซิวแบบนี้นะที่ผมได้สอนทำไปนะครับถ้า ใครชอบหรือสนใจก็ไม่มีขายนะครับผมไม่ได้ทำขายนะไม่ต้องถามซื้อนะครับ แต่วิธีทำเนี่ยผมสอนอย่างละเอียดแล้วเนาะ ก็ไปทำตามกันได้นะกระบอกดักปลาซิวแบบนี้ครับมันก็ถือเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านเนาะเหมาะแก่การจะอนุรักษ์ไว้มากๆนะครับกับวิถีภูมิปัญญาของคนบ้านนอก การดักกระบอกแบบนี้มันก็เจอได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทยอะนะทางใต้เขาก็มีครับทางอีสานก็มี แต่ว่าไอ้รูปแบบรูปลักษณ์เนี่ยก็คล้ายๆกันฮะไผ่ก็ใช้เหมือนกันแต่ว่าปากทางเข้าการทำตัวกระบอกการทำเหลากระบอกเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยแต่ว่ามันก็เป็นวิถีภูมิปัญญาเดียวกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยผมกดไลค์กดแชร์เนาะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ